พูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระแก้วมรกตเนี่ย ไม่มีชาติ อย่าเอาชาติไปปนกับเรื่องพระแก้วมรกต
โอเค
เพราะกำเนิดของท่านก็ดีและการเดินทางของท่านก็ดี บ้านเมืองในยุคโน้นต้องการพระแก้วมรกตอย่างน้อยขออัญเชิญไปประดิษฐาน เป็นกำลังขวัญเป็นกำลังอะไรบำรุงอาณาประชาราษฎร์ให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลนี่เป็นความเชื่อ เอาละทีนี้ฝีมือช่างลาวโยนก ไม่อินเดียที่จ่าหัวเอาไว้นะครับ
เออ
คือหมายความว่าโดยตำนานเดิมเนี่ยที่พิมพ์กันมาที่พูดกันมาแต่ก่อนเนี่ยพระแก้วมรกตเนี่ยสร้างในอินเดียสร้างโดยพระอินทร์
ครับ
พระนาคเสนเถระในที่อินเดียต้องการจะสร้างพระพุทธรูปพระอินทร์ก็ไปหาพระแก้วมรกตมาให้แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ย อินเดียไม่มีพระแก้วมรกตและฝีมือช่างพระแก้วมรกตที่เราพบเนี่ยร.4รัชกาลที่4ทรงบอกไว้เองเป็นพระองค์แรก
ครับ
ฝีมือช่างลาว
อ่า
รัชกาลที่4ท่านทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้เรื่องพระแก้วมรกต
ครับ
แล้วทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้โดยเฉพาะว่า เรื่องเกี่ยวกับอินเดียพระแก้วมรกตที่เกี่ยวกับอินเดียที่ว่ามาจากอินเดียน่ะตัดทิ้งไป
อ้าว
ไม่มีไม่จริง
อ๋ออ่า
และหลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีอาจารย์มหาวิทยาลัยไปทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปแถวเชียงรายแถวจังหวัดพะเยาก็พบว่า
ครับ อ่า
ฝีมือช่างที่พบแถวเชียงรายกับพะเยาเนี่ยมันเป็นฝีมือเดียวกับพระแก้วมรกตพิมพ์เดียวกันแบบเดียวกันความเชื่อทั้งหมดเนี่ยมีเขียนเป็นภาพพระบทไว้ที่โบสถ์วัดหงส์รัตนาราม
อ๋อ อันนี้คือเขียนเรื่องตอนที่อินเดียใช่ไหมตำนานที่มาจากอินเดียเลยอ๋อ
ตามตำนานมาจากอินเดียเลยมาจากอินเดียเลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่
โอเค สัก
พระแก้วเนี่ยแก้วมรกตเลย
สวราช อ่า
แล้วค่อยๆมาแกะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ได้เป็นองค์นี่อยู่นี่ฉลองกันยกใหญ่นี่ไง
อ่า
ไอ้ตำนานพระแก้วมรกตเนี่ยสร้างจากอินเดียเนี่ย สร้างเสร็จ ไปลังกา แล้วจากลังกาก็อัญเชิญมาจุดแรกเลยนครธม
โอ้
จุดที่สองอโยธยา
นี่มาแล้ว มานี่
จุดที่สอง
ตรงกลาง
จุดที่สามขึ้นไปกำแพงเพชร
ครับ
เพราะฉะนั้นที่กำแพงเพชรทุกวันนี้มีวัดพระแก้วนั่นตามตำนานนะครับ
ครับ
จุดที่สี่ถึงจะไปเชียงราย
อืม
จุดที่ห้าถึงจะมาลำปาง
แล้วก็ไปเชียงใหม่
แล้วถึงจะไปเชียงใหม่
อืม
และทีนี้ถึงจะไปหลวงพระบางไปเวียงจันทร์มาธนบุรีแล้วเข้ากรุงเทพ
ครับ
นี่ตามตำนานเดิม
เส้นทางตามตำนานเดิม
ที่ว่ามาจากอินเดีย
คือเมื่อสักครู่
คือพระแก้วมรกตเนี่ยนะ
ครับ อืม
ตะกี้ที่บอกว่ามันเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย
นี่แหละ
สรุปให้ฟังย่อๆก่อน ทางภาคเหนือเนี่ย มันมีสองกลุ่มที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยนับถือพุทธศาสนาเหมือนกัน นับถือศาสนาจากลังกาเหมือนกันไม่ได้มาจากอินเดียนะพระพุทธศาสนาที่เข้ามาล้านนาเนี่ย
ครับ
แต่แบ่งเป็นสองค่ายสมมุติเรียกกันตอนหลังว่า ลังกาเก่ากับลังกาใหม่ คือนับถือลังกาวงเหมือนกัน แต่เป็นลังกาวงรุ่นเก่ากับลังกาวงรุ่นใหม่ผมเอามาจากงานอธิบายเป็นงานข้อเขียนของ อาจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครนะครับ ท่านเขียนไปในหนังสือตำนานมูลศาสนาเชียงใหม่เชียงตุง
เป็นพระพุทธรูปประจำ
ลังกาวงเก่าเนี่ยนับถือพระพุทธสีหิงเป็นพระพุทธรูปสัญลักษณ์
วงนี้
ลังกาวงเก่าเนี่ยหมายถึงอะไรโน่นเนี่ย ตั้งแต่รุ่นจามเทวีเจ้าแม่จามเทวี
ครับ
จากละโวขึ้นไปอยู่ลำพูนหริภุญชัยเป็นระลอกแรกเลยตั้งแต่สมัยจามเทวีนั่นลังกาวงรุ่นแรกลังกาวงเก่า
สัญลักษณ์คือพุทธสิหิงค์
แล้วระลอกที่สองก็สมัยพระมหาสุมนเสน ไอจากสุโขทัยและสุโขทัยไปศึกษา ไอ้ลังกาวงที่เมืองมอญที่นครพันธ์ที่เมืองมอญ
แล้วก็ ครับ
แล้วถึงย้อนกลับเข้ามาแล้วก็เข้าไปเผยแพร่ที่ล้านนาที่หริภุญชัยนะฮะ เข้าไปที่ลำพูนแล้วก็เข้าไปที่เชียงใหม่ ประมาณพ.ศ. 1900 นะครับ ไอ้นี่ลังกาวงเก่ามีสองระลอก ตั้งแต่รุ่นจามเทวีมาจนถึงรุ่นสุโขทัยนะครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงรุ่นหลังรุ่นลังกาวงใหม่ ตอนนี้นับถือพระแก้วมรกตถ้าลังกาวงเก่าเขาเรียกว่า สำนักสวนดอก
อ๋อ
คำว่าสำนักสวนดอกเนี่ยหมายความว่าวัดสวนดอกอยู่ที่เชียงใหม่ทุกวันเป็นศูนย์กลางของการเผยแพร่
โอเค ส่วนดอกโอเค ครับ
แนวคิดลังกาวงเก่า
โอเค
ถ้าลังกาวงใหม่เนี่ยสำนักป่าแดง มีวัดป่าแดงอยู่ใกล้ๆมช.ทุกวันนี้ทางขึ้นดอยสุเทพขึ้นทางตรงนะไม่ใช่ขึ้นทางถนน เป็นระลอกที่สาม พวกวัดป่าแดงเนี่ย ก็นับถือคัมภีร์ใหม่อีกคัมภีร์หนึ่ง เพราะฉะนั้น สำนักวัดสวนดอกกับสำนักวัดป่าแดงเขาจะออกตำนานเนี่ยโจมตีกัน เขียนตำนานมาโจมตีกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ใช่พุทธแท้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการตอบโต้กันทางการเมืองผ่านตำนาน พูดปัจจุบันก็เหมือนออกพ็อกเก็ตบุ๊กโจมตีกันหรือออกหนังสือพิมพ์โจมตีกันว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ทางสมัยก่อนเนี่ยออกตำนานเขียนตำนานโจมตีกันเช่น
มัน อ่า
ตำนานพระแก้วมรกตบอกว่าถ้าจะทำรูปพระพุทธเจ้าเนี่ย
อ่า
ถ้าทำด้วยโลหะเนี่ยไม่ดี ไม่มั่นคงไม่ยืนยงถาวรเพราะโลหะเนี่ยเอาไฟหลอมได้
ครับ
ต้องทำด้วยหินแก้วถึงจะมั่นคงถาวรเพราะว่าพระแก้วมรกตทำด้วยหินไง
อ๋อเหมือนอ๋อ ครับ
แต่พระพุทธสีหิงหล่อด้วยสำริดไง ทีนี้ปรากฏว่าในสมัยหนึ่งเนี่ย พวกลังกาวงใหม่พ่าย เจ๊ง
เขาสู้ไม่ได้
<laughs> ถูกลังกาวงเก่าเนี่ยตียับ
เออ
ผลที่สุดกษัตริย์เชียงใหม่เนี่ยเนรเทศไล่ไอ้พวกลังกาวงใหม่เนี่ยไปอยู่ที่อื่น พวกลังกาวงใหม่ก็ไปอยู่เชียงราย ไปตั้งหลักอยู่เชียงราย ตรงนี้แหละตรงเชียงรายเชียงรายกับพะเยาเนี่ยมันเมืองอยู่ด้วยกันเมืองพวกเดียวกันลุ่มน้ำเดียวกันคือลุ่มน้ำอิง
อ่า ครับ
กับลุ่มน้ำกก
อ่า
มันพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันคือเชียงรายกับพะเยาเขาเรียกกลุ่มโยนก
พะเยา ครับ
ก็ไปฟักตัวอยู่ที่นั่น แล้วก็เริ่มสร้างคติ แบบลังกาวงใหม่แล้วก็เริ่มต้นทำพระพุทธรูปแบบใหม่ ที่ว่าเนี่ยสกุลช่างเชียงรายพะเยาเนี่ย ตอนที่คุณขรรค์ชัยเขาไปทำโบสถ์ให้พะเยาก็ดีไปทำพิพิธภัณฑ์ให้พะเยา พระพุทธรูปหินทรายพะเยามากที่สุดมากมายกายกองมหาศาล
อ่า อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยคือเชี่ยวชาญในการแกะสลักพระพุทธรูปหินทรายทั้งหมดเป็นสกุลช่างเดียวกันหน้าตาท่าทางเหมือนกันกับพระแก้วมรกต
ครับ
แต่โอเคโดยสรุป หลังจากเปลี่ยนวงกษัตริย์ เชียงใหม่เปลี่ยนพระเจ้าติโลกราชขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทีนี้เชียร์ลังกาวงใหม่ สนับสนุนฝ่ายลังกาวงใหม่ลังกาวงใหม่ก็กลับเข้ามามีอิทธิพลบทบาทอยู่ที่ล้านนาทั้งหมด
อ๋อ
พระแก้วมรกตก็เลยทวีความสำคัญขึ้นมา แล้วมันฝีมือช่างแบบนี้มันมีเหรอมันฝีมือแกะหินสีเขียวมันมีคติมีร่องรอยอะไรแบบไหนไหม จิตรภูมิศักดิ์ท่านเขียนไว้ในหนังสือเรื่องข้อเท็จจริงว่าโดยชนชาติขอม พิมพ์เมื่อพ.ศ.
ครับ
2525 และมันมีอยู่ตอนหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับฝีมือช่างแกะหินเนี่ย จิตรภูมิศักดิ์บอกทางพม่ามันมีพวกไทยใหญ่นะครับ ที่เราเรียกเขาว่ากุลากุลากลุ่มหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือไทยใหญ่ กุลามันมีสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นพวกที่ไปจากมาละแมง อีกส่วนหนึ่งมาจากไทยใหญ่ กุลาที่เป็นไทยใหญ่ทุกวันนี้ยังมีอยู่ที่อุบลราชธานี กุลาที่เป็นไทยใหญ่เนี่ยมีความชำนาญในการ แกะหินกิจภูมิศักดิ์เขียนว่ามันพวกนี้อยู่บริเวณบ้านเพเมืองเพลิน เพลินเพลินแต่ละเอพอพานไม่เอกลอลิงสระอินอหนูอ่านว่าเพลินเป็นออกเสียงแบบพม่า
ครับ
ว่าเพลิน พวกนี้ มันมีบ่อแสงเขียวเขาเรียกนินสีครามพวกนี้มีความชำนาญในการแกะหินสีเขียว ก็คือพวกที่ถนัดในการทำพลอยอ่ะนึกออกไหม
อ๋อ
พวกนี้ก็คือพวกที่เคลื่อนย้ายมาที่ทุ่งกุลาเราเรียกเขาว่าพวกกุลา หรือกุลาร้องไห้อ่ะ
ครับ
และกลุ่มเดียวกันนี่แหละพวกเดียวกันเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันเนี่ย โยกย้ายไปอยู่โน่น เมืองไพลินจังหวัดไพลินของเขมร
อ๋อก็ชื่อก็เนี่ย
ก็เรียกบ่อพลอยไพลินก็ไปจากเมืองเพลินนี่แหละ
อ่า ชื่อมาเลยเนี่ยอ่า
และพวกนี้เนี่ยเจียระไนพลอยทำเหมืองพลอยทำบ่อพลอย
ครับ
และในเอกสารสมัยรัชกาลที่5เป็นภาษาอังกฤษพวกอังกฤษที่เขาเขียนไว้ว่า คนที่เจียระไนพลอยอยู่ที่เมืองจันทร์น่ะ สมัยรัชกาลที่5พวกกุลา ก็คือไอ้พวกเพลินไอ้พวกไพลินเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้มีความชำนาญเป็นพิเศษในการแกะหิน สีต่างๆเพราะฉะนั้นไม่ประหลาดที่จะพบพระแก้วมรกตในฝีมือแบบนี้ ที่ฝีมือช่างลาวที่รอสี่บอกว่าเป็นฝีมือช่างลาวลาวในที่นี้ก็คือไทยใหญ่นั่นแหละ
แต่ทำไมถึงถ้าดูจากภาพรวมนะ พระแก้วมรกตเป็นเพียงแค่พระแก้วองค์เดียวที่มีชื่อเสียง ถ้าพูดกันโดยความเข้าใจโดยทั่วไปขณะเดียวกันเรารู้ว่าในพะเยาเรามีพระลักษณะพระแก้วเยอะแต่เป็นหินทรายแต่ปรากฏพระแก้วมรกตกลับได้รับความนิยมมากที่สุด เราจะอธิบายตรงนี้ได้ยังไง
หนึ่งก็คือหินสีเขียว
อ๋อมันเด่น
สีเขียวสอง องค์ใหญ่
อ๋อ แสดงว่าฝีมือช่างแบบ
ไม่มี รอยบุบสลาย
อ่า
เป็นหินก้อนเดียวเบ้อเร่อเลยและสามารถแกะพระได้เป็นพระแก้วมรกตไอ้พระแก้วทั่วๆไปที่เห็นทางภาคเหนือทางเชียงใหม่พองพุ่งพม่าสีขาว
อ๋อคือ อ๋อนี่คือความพิเศษ
ก็เรียกพระแก้วขาว
อ่า
และต่อมา
ศักดิ์สิทธิ์ อืม
ตำนานที่สร้าง
เออ ให้มันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะ
ให้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น
ครับ
ตำนานที่สร้างให้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นเนี่ย รัชกาลที่ 4ก็มีพระราชนิพนธ์เอาไว้ ประวัติพระแก้วมรกตที่เชื่อถือได้เนี่ยนับตั้งแต่เชียงรายเป็นต้นไปเพราะว่าในตำนานในหลักฐานเนี่ยไปพบเนี่ย พระแก้วมรกตพบว่าซ่อนอยู่ในเจดีย์ที่วัดพระแก้วเมืองปัจจุบันเรียกวัดพระแก้วเมืองเชียงรายแต่เดิมชื่อวัดป่าเยี่ย
ครับ
แล้วเกิดฝนตกฟ้าผ่าเจดีย์พังเจดีย์ปริออกมา สมภารก็ไปเห็นพระพุทธรูปซ่อนอยู่ข้างในเป็นพระปูน
ครับ
ก็เอาออกมาเชิญพระเอาออกมาแล้วก็ทีนี้นานๆครับปูนมันกระเทาะก็เลยกระเทาะเอาปูนออกอ้าวเจอเป็นพระแก้วเป็นสีเขียว
เห็นอา ครับ
นี่นิทาน
อืม
พบตอนฝนตก
ครับ อ่า
พบตอนฟ้าผ่า
อ่านี่ มี
สำคัญตรงนี้
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะ
จุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้มันทำให้เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
มันเท่ากับว่า พระแก้วมรกตกำลังเป็นสัญลักษณ์ของฝนแล้วมันจะถูกเสริมสร้างต่อไปในเรื่องตำนานตั้งแต่แรกว่าพระอินทร์เป็นผู้หาแก้วมรกตมาให้ตอนตำนานพระนาคเสนตอนแรก จะไปเกี่ยวข้องกับพระอินทร์ก็เพราะว่าสีเขียวเป็นสีของพระอินทร์
อ่า อันนี้ก็ถูกใส่เข้าไป
พระอินทร์เป็นผู้บันดาลเป็นคติที่พุทธศาสนาในยกย่องพระอินทร์เป็นเทวดาสูงสุด
ครับ
ผู้บันดาลให้เกิดฝนตกพระแก้วมรกตเนี่ย ตามพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 4นะครับ
อืม
พบครั้งแรกที่เชียงรายประมาณพ.ศ. 1979 โดยประมาณนะครับ
อืม
สร้างมาก่อนแล้วแต่มาพบโดยบังเอิญที่ว่าฟ้าผ่านะเจดีย์พัง1979
ครับ
ลำดับบ้านเมืองที่พระแก้วมรกตไปประดิษฐานนั้น1เมืองเชียงราย2เมืองลำปางอยู่32ปี
ครับ
3เมืองเชียงใหม่อยู่85ปี
อืม
4เมืองหลวงพระบาง12ปี5เมืองเวียงจันทร์215 ปี
โอ้โหอยู่นานนะเนี่ย
6มาอยู่กรุงธนบุรี5ปี7มาอยู่กรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง